สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับน้องดานะคะ ช่องน้องดาพาทำพากินนะคะ มื้อนี้บรรยากาศนะคะ อยู่ทุ่งนาแม่จ้า แดดก็เริ่มส่องหน้าแล้ว ฮ่มก็บ่มีเนาะค่ะ กันนั่นละเนาะจ้า มากิน นี่เลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่เนาะจ้า อู้ อย่างหลายอย่างคักเลยเด้อค่ะ โอ้ย สิกินเหลือบ่เนาะ เนาะจ้า มื้อนี้มีโอกาสนะคะ ได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายท่งไฮ่ท่งนาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า โอ้ย เช้าๆ อยู่เด้อจ้า แดดแฮง ตอนเช้ากะอากาศเริ่มเย็นแล้ว 19 องศาเนาะจ้าเนาะ เอา มื้อนี้กะเอาเลยเด้อจ้า มันสิแดดไปหลายกว่านี้ซั้นเด้ มันสิฮ้อน เหงื่อสิไหลเด้อจ้า โอ้ย แซ่บจ้า จัดว่าเด็ดหลาย อันอิหยังกะซ่างเนาะค่ะ ที่เฮามากินอยู่บ้านเฮา แม่เฮาเป็นคนเฮ็ดให้ อันยายเฮาเป็นคนเฮ็ดให้เนาะค่ะ มันก็แซ่บหมดซุอย่าง ผักกระเฉดเก็บเอาอยู่ทางหลังกล้องนี่จ้า โอ้ย แซ่บหวาน แม่นบ่เนาะ อัน ภาพหน้าปกก็บ่ได้ถ่ายเด้อค่ะ แซ่บค่ะ แดดมาแล้วจ้ะ บักเขือเก็บในสวนค่ะ โอ้ บ่ได้ซื้อได้หาได้หยังแล้วค่ะ ขนมเส้นเคิ่งโลจ้า ถาดหนึ่ง เต็มๆ คักเลย โอ้ แดดมาแฮงแล้วจ้ะ แสงก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ แดดมันมาแล้ว มาแค่สิเหี่ยวใส่บ่ถึงดอกติ บ่ได้ล้างจ้ะกินอย่างเดียว แซ่บค่ะ แซ่บจ้าพี่น้อง กล้องหนูมันก็เป็นเอียงๆฮะ เอียงเอาเอียงเสียแล้วค่ะ ถ่ายที่เดียวเลยได้จ้ะ มันบานข้าวเหนียวจ้ะมือเช็ดปาก กระดาษบ่ได้เอามา บรรยากาศดีแห้งค่ะปีนี้เขาอีแม่ก็งามหลาย คือสิได้ผลผลิตดีอยู่จ้ะปีนี้ก็ได้ เขาก็งามคักจ้ะ หญ้าก็บ่แพ้กัน แซ่บค่ะ กินไก่จ้ะ อ้ายแล้วก็มาเลยจ้ะ ไปเก็บตะไคร้ หมกปลากินเที่ยง อันนี้คือแดดอ่อนๆเนาะค่ะ แดดที่อัน คุณหมอแนะนำแดดตอนเช้า แต่ว่ากะนั่นนะคะฮ้อน อยากให้เห็นแบบว่ายามมันถึกแดดเนาะค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ผักหอมก็มาเป็นต้นจ้ะ มาได้ในสวนคือกัน สวนตลาด ผักหอมปีนี้แม่บ่ได้ปลูกนะคะ ผักเกษตรหรือกระถิน กระถินเนาะค่ะ เอิ้นบ่เป็น อยากอายเพิ่นไหม กระถินเนาะเนาะ เกิดความสับสนระหว่างอันกระถินกับชะอม ผักคานไหมคะ พี่น้องบางคนก็จะบอกว่า ผักเกษตรจังได มันไม่ใช่ อันนั้นกระถิน บ่แม่นค่ะ ภาคอีสานเอิ้นว่าผักเกษตรนะคะ บักถั่วเนาะค่ะ อ้ายทิดลาวเอามาฝาก อ้ายทิดคือหยัง อ้ายทิดคือคนที่เพิ่นบวชเนาะค่ะ บวชแล้วแล้ว เพิ่นสึกเนาะค่ะ เป็นอ้ายทิด กินมื้อนี้ก็สิตัดลงมื้อนี้เลยเด้อจ้ะ หมดแล้วจ้ะ กินตีนไก่ก่อน ตีนไก่แมคโคร เอาค่ะ มื้อนี้เอาบรรยากาศดีๆ มาฝาก แซ่บจ้ะ แดดกะส่องตา มีเสียงเขียดฮ้องนำจ้ะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะค่ะ จ้า คราวเดียวแดดมาฮอดถาดแล้ว ช้อนเฮาก็มีอยู่ค่ะ โอ้ย เหี่ย แซ่บค่ะ แดดส่องตาพี่น้อง กินไปกินมากับเผ็ดอยู่จ้ะ ยินเสียงรถเครื่องนั่นเด้อค่ะ ไก่หน้าไก่อัน หนทางไหมคะ เดี๋ยวเบิ่งอันพ่อใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นขี่ไก่ อันนี้เป็นปลาทูดอกค่ะ อัน อุปกรณ์มันก็สิ บ่พร้อมปานใดเนาะค่ะเพราะว่า ยืมโต๊ะ ร้านมา แต่ว่าเป็นหยังค่ะ เอาบรรยากาศไปนำกันเนาะ บางคนก็คิดว่า นั่งตากแดดปานนี้ตัวคือว่าบ่เหงื่อออกบ่ร้อนเนาะค่ะ คือมันเป็นแดดอ่อนๆเนาะค่ะ แดดอ่อนๆเริ่มแก่มาเรื่อยๆ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายแฟนหล่อ แดดส่องตานะคะ เนาะ แซ่บค่ะ หายหมดสุยาง คำสุดท้ายแล้วค่ะ พอจักหน่อยนะคะมื้อนี้กะขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เขามารับชมเนาะค่ะตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าฮอดท้ายคลิปเนาะค่ะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องดาเนาะค่ะจนว่ามื้อนี้นะคะผ่านกฎแล้วเนาะค่ะผ่านกฎของFacebook เพิ่นแล้วเนาะค่ะแล้วก็เริ่มสร้างรายได้แล้วเนาะค่ะก็คือขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณอีหลีขอบคุณจากหัวจิตหัวใจเด็กน้อยคนนี้นี่แหละค่ะแล้วก็ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาบรรยากาศทุ่งนามาฝากเดี๋ยวน้องดาสิถ่ายแพนแบบ แพนบรรยากาศทุ่งนาให้เบิ่งเนาะค่ะแบบว่า เป็นตามาอยู่แหม่จ้าพี่น้องเป็นตามาอยู่แต่ว่า คันให้มาเฮ็ดก็จักสิเฮ็ดเป็นคือเพิ่นบ่ดอกค่ะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแต่น้อยแต่เล็กแต่น้อยเนาะจ้า โอ๊ย จะเอียงติดปากแนวขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะขอบพระคุณทุกๆคนอีหลีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ จ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ ท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนาะจ้าเนาะ โอ้ย สวยงามเนาะค่ะ เอา พ่ออ้าย อ้ายเซฮัลโหลจักหน่อยแน่อ้าย ฮัลโหล เนาะค่ะ กินแล้วเราก็สิมีคนมาเก็บให้จังซี่ล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาของเฮาเนาะค่ะ โอ้ย งามแฮงงามหลาย มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เนาะ เอ้า ตอนนี้บ่ได้ใส่ไมค์ มื้อนี้เนาะจ้ะ อันข้าวอีแม่งามแฮง ปีนี้แม่ค่ะพี่น้อง งามหลาย เบิ่งดู โอ้ย อ่อนซ้อนข้าวเพิ่นสิล่มซะแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะ มื้อนี้ไปอีหลี ขอบคุณค่ะ